ค่ะสวัสดีค่ะ คือพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะคะที่รับชมอยู่ตอนนี้ นี่ก็คือหมอลำไม้นะคะพี่โตก็ขออภัยเนาะค่ะ ลองดูค่ะ ลามาบ้านนี้ละแม่เอ้ยแม่ ละตั้งแต่นางเป็นสาวขึ้นยืนง้อยพ้นท่าผู้บ่าวโอ้ยคุณพี่หนาวก็นอนนมหาหาแฟนตอนกะบ่มี บัดนี้เนาะสาวกันละยาหน่อยซอยวอยได้นอนแรง อยากมีแฟนมาห่วมห้องตาคอย จ้องเบิ่งเลี้ยวเอ้ย ละแม่เอ้ยแม่ ละเบาผู้มาเว้าเกี่ยวบ่เป็นท่าสิพาโอกหากเมื่อเขาพาเฮาถูกบาดเตือลุนเอ้ยสิมาโอ ละเป็นหมอลำหารำกินมีคนจ้างศิลปินคือนางยานแฟนเขาเขาเปิดนาย ได้นอนผ้าห่มพันกายไปหาลำเลื่อยเลื่อยโอ้ยเลยสิเท่าคู่บ่มี ละแม่เอ้ยแม่ ละนางเป็นสาวอยู่ละ ละบ่มีสู้ได้อยู่เดียว ละเบาผู้มาเว้าเกี่ยวเพิ่นกะห่างนอนี้หายคิดต่อชายผู้ฟังลำเอ้ยเพิ่นกะมี เมียแล้ว ละเปรียบคือเรือแจวน้อยลอยนาทีแม่น้ำใหญ่ เหลียวหาไผ นอบ่พอ เอ้ยโอ้ยเลยกัน คืน อยู่ผู้เดียวนั่งดัน คืน อยู่ผู้เดียวละเขียวพายมินเอ้ยโอ้ย เอ้ยแฟนแฟนเอ้ย ค่ะสวัสดีค่ะ ไปต่อเนาะ